มาเลยนะครับ ให้สวยงาม
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเซตก่อน
มีการถ่ายทอดสดด้วยแล้วก็มีโดรนบินด้วยนะครับวันนี้
ไหนวะ ปึ๊บ ออกมาแล้วมาแล้ว โอเค กีฬาสีของโรงเรียนธนาคารออมสิน เขาเดินขบวนกันประมาณ ประมาณเจ็ดโมงครับผมเจ็ดโมงครึ่งนะตอนนี้โอ้เจ็ดโมงห้าสิบแล้ว นี่ครูหรือนักเรียนเนี่ยมองไม่ออก เดี๋ยวทางโรงเรียนเขามีกีฬาสีประมาณ เดินขบวนประมาณแปดโมงแล้วก็ มาพร้อมสนามกันที่ประมาณอ่า เปิดพิธีกลางสนามฟุตบอลประมาณ เก้าโมงไม่เกินสิบโมงครับผมผู้ปกครองท่านใดที่ ที่ว่างฮะมาดูได้นะครับผมเพราะว่าทางโรงเรียนเขาเปิดให้ผู้ปกครองเข้ามาเยี่ยมชมครับผมผมก็มาดูลูกสาวเหมือนกันน้องโยเกิร์ตก็อยู่โรงเรียนนี้พอดีครับผมโทษด้วยแล้วกันเดี๋ยวงวดหน้าจะปรับปรุงแก้ไขดีขึ้นนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมอ่า พาไปชม ดูว่า เด็กฮะเห็นครูบอกว่าตื่นตั้งแต่ ตื่นตั้งแต่ห้าทุ่มมาแต่งตัวกันนะ
เราน่าจะแต่งตัวเลยครับ
จะเป็นประมาณไหน
นี่มากเลย
ขอลงข้างล่างนี่เหรอ
อ่ารถตามเลยครับพี่เหมียวครับตามเลย
ออกมางี้ก่อน ไลฟ์สด ไลฟ์สดอยู่
อ่ามีไลฟ์สดด้วยนะครับ นะจากพี่หนึ่งของเราศิษย์เก่าโรงเรียนธนาคารออมสินเหมือนกัน
อ่า สีสีอะไรสีฟ้า ฟ้าโทษโทษโทษนะ ดูดู อ่า แต่งตัวกันแต่แต่ห้าทุ่มครับเนี่ย
ร้านที่ให้เช่าชุดนี้น่าจะปวดหัวแล้วครับ
<laughs> ลูกหลานใครก็ดูเองนะครับผม
ต้องไปตัดเยอะเลยอ่าสวยงามมากครับ
เดี๋ยวผมไลฟ์ดูแล้วก็ผู้ปกครองคนไหนทั้งว่างก็มามาร่วมได้พิธีเปิดเสร็จน่าจะประมาณ
ลูกใครดูเองครับตอนนี้แต่งหน้าดูไม่ออกแล้วครับ
เออดูเองแต่งหน้าดูไม่ออกจำไม่ได้ด้วยเนี่ย
บางคนคิ้วยังมีข้างเดียวอยู่นะครับแต่งไม่ทัน
อ่าลูกใครดูเองนะ
คุณต้นก็แซวไปเรื่อย
อันนี้สีฟ้า
สีเหลือง
สีโอ้
อ่ะสีฟ้าเหรอ
สีฟ้าสีฟ้าอันนี้สีฟ้า
เออ
อันนี้สีฟ้าอยู่
โอ้โหกระเป๋านักเรียนมันเอาไปทำไมเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก็ตามด้วยสีเหลือง
ขบวนพาเหรด
แป๊บหนึ่ง
สะพายกระเป๋านักเรียนไปด้วยนะครับ
<laughs>
สีฟ้าทำไมไม่คุยกันได้ดีครับ ไม่สวยเลยเอากระเป๋านักเรียนไปไอ้สีอื่นไปทางฝากครูกระเป๋านักเรียน เอาออกไหมครับเฮ้ยไม่ต้องออกจากตัวนี่เอาวางไว้ที่เรายืนเลย
อันนี้ อันนี้สี สีเขียวสีเขียวเดี๋ยวไม่แจ้งอ่ะไม่แจ้งอ่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาเอา
เดี๋ยว
สีฟ้าไม่ทันแล้วโชคดีนะครับ
มันมืดมันมืด
เอากระเป๋านักเรียนไปด้วยนะครับ
มันมืด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ยสีอื่นนะเอาวางไว้เลยลูกเออเดี๋ยวค่อยมาเอาไม่หาย
อ่ะ เอาตรงนี้ตามด้วยสีเขียวนะอ่ะสวยไหมดูเอาเองนะ
เออกระเป๋าเน่าๆของเราไม่มีใครเอาหรอก
ตามด้วยสีเขียวผมผมกดกราฟิกให้นะ อันนี้สีสีเขียวสีเขียว
อ่านะครับตามด้วยขบวนพาเหรดสีเขียวนะครับ
ลูกหลานใครก็ดูเองนะแต่งหน้าแล้วจำไม่ได้หรอกเนี่ย
เนี่ยได้เว้นระยะลูกเดี๋ยวพอเดินบนถนนแล้วนะเขาจะได้อ่านได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดแคนวาสให้ถ้าใครเข้ามาชมแล้วก็
ถ้าเดิน ชิดก้นกันอย่างเงี้ยทำยังไงได้ห้าโลลูก
ครูบอกว่าใครว่างก็มาร่วมพิธีได้นะฮะมาร่วมกิจกรรมได้ก็เชิญผู้ปกครองเข้ามาครับผม
ได้ยินไหมครับสีเขียวสี ม่วงแล้วก็สีเหลืองนะครับเอากระเป๋านักเรียนไม่ต้องเอาไปนะครับเอากองไว้นั่นเลยเดี๋ยวค่อยมาเอา
แต่งตัวกันตั้งแต่ห้าทุ่มเที่ยงคืน <laughs> ครูต้นเอ็ดใหญ่
แล้วก็กระเป๋าอย่างอื่นด้วยมีไหม
อ๋อ
ยกเว้นกระเป๋าเงินนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกมาทางนี้ดีกว่า
เอาไว้หายไม่รู้นะ
ข้างในแสงมันไม่พอระบบนี้มันต้องการแสงให้พอ
อ่าตามไปเลยนะครับครูแบนครับ
สีเขียว
เอาละครับผมนะ
เออตรงนี้สวยกว่าไหม
กำหนดระยะดีๆนะครับตอนนี้กรรมการให้คะแนนเรียบร้อยนะครับกรรมการมีอยู่ทุกที่นะครับสีเขียวที่สตาฟบอกน้องเลยครับอย่าให้เดิน
อ่าตรงนี้สวยกว่า อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่า
ป้ายห่างกันสักสิบเก้านะครับไม่งั้นอ่านไม่ออกอ่านไม่ทันนะครับ อันนี้นะครับสีเขียวเดินขบวนไปแล้วนะครับ
อันนี้ อ่ายังสีเขียวอยู่ยังสีเขียวอยู่เดี๋ยวตามด้วยสี สีอะไรอ่ะ นักเรียนมาใส่สีเขียวอ่ะ
ห่างหน่อยนะครับห่างหน่อยรักน้ำรักปลาเนี่ยลูกรักซากุระเนี่ยลูกห่างหน่อย
อ๋อสีฟ้าเหรอ อันนี้สีเขียว ยาวเลยยาวเลย
ห่างหน่อยครับเอาครับเดินมาครับ
<laughs>
เรียบร้อยครับต่อไปนะครับ
สีเขียวหรือสีอะไรนี่สีอะไรสีเขียว โอ้ลูกหลานใครดูเองนะจำจำไม่ได้เราแต่งหน้ากันมาเนี่ย
เดินเป็นแถวนะครับ
โอเค
เดินเป็นแถว
อ่า เขามีแข่งกีฬาสีนะครับวันนี้ฮะวิธีปิดประมาณสัก สี่โมงครึ่งครับผมตามที่ครูเขาแจ้งไปทางไลน์นะครับผมถ้าผู้ปกครองท่านใดที่ว่าเห็นแล้วก็ ลูกหลานเรียนอยู่ เข้าครับผม อันนี้สีเขียวโอ้สีเขียวเยอะอะ เยอะเลย อืม ผมไม่คุ้นเคยกับระบบครับผมไลฟ์ผ่าน PRISMLiveStudio นะตอนนี้เพราะว่าผมเพิ่งเซตระบบใหม่มาไลฟ์ที่เดียวแล้วก็ออกไปทุกแพลตฟอร์มที่ผมมีครับผมผมยังไม่คุ้นเคยกับระบบนะ ภาพและเสียงอ่าเป็นยังไงผมไม่แน่ใจนะแต่ถ้าอ่ามันเกิดการ bug หรือการภาพสะดุดหรืออะไรผมขอโทษด้วยกันเลยเดี๋ยวงวดหน้าไลฟ์จะทำให้อ่าจะจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้นะครับผม โอเคอันนี้ ตามด้วยสีม่วง อ่าสีม่วงมาแล้ว สีม่วง <coughs> นี่ผมเริ่มจาก <coughs> เริ่มจากต้นขบวนเลยนะ อ้าวสีม่วงก็เห็นหน้าหน่อยลูกใครเนี่ย <laughs> อันนี้สีม่วงครับผมป้ายผมทำคลิปไม่ไหวแล้วครับคนมันเยอะครับผมเดี๋ยวลองไลฟ์สดดูแล้วก็ทิ้งไว้ในคลาวด์แล้วกัน อ่าลูกหลานใครก็กลับตามไปดูได้นะ
ขบวนถึงวัดเกาะยีขิมนะครับ
อืมสวยไหม อืมแต่งหน้ากี่โมงครับเนี่ย
หาขบวนอยู่ที่โรงเรียนยังออกไม่ครบเลย
แต่งตื่นแต่งหน้ากี่โมง
เดี๋ยวหยุดก่อนครับรอก่อนรอก่อน
ห้าทุ่มนะตื่นแต่งหน้าห้าทุ่มนะเนี่ยน้องคนเนี้ย
รอก่อนนะครับรอก่อน
อ่าเขาตลอนะสีสีม่วงครับเป็นดราม่าเยอร์ เอ่อ
รอบหน้านะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปถึงคลองลอยแล้วก็เดินกลับมานะครับ
<laughs> ตอนนี้เวลาแปดโมงสองนาที
ไม่งั้นเดินขบวนไม่พอนะครับ
แต่งหน้ากี่โมงครับนี่ ใจให้หน่อยครับโอเคนี่
ไม่เอาแล้วนะครับเดินรอบไปยังกินไม่พอ
อันนี้ใครเห็นนี่ผมผมไลฟ์สดอยู่นะ
ให้เด็กนะครับ
ผ่านช่อง
ปีหน้าเดินถึงคลองลอย
หนึ่งกับโยเกิร์ต story channel ครับผม
แล้วเดินกลับมา
ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันไปออกทางไหนนะ
หัวแถว
อันนี้พาเลท
มาถึงโรงเรียนพอดีนะ
สีแดงนะแดง
สีเหลืองได้เดินครับ
แต่ว่าเขาเป็นพาเลทของสีม่วงแต่ชุดอะสีแดง
สีอื่นโรงเรียนแล้วลูก
<laughs> ครูครับด้านบนนั่นมันครูหรือลูกลูกศิษย์ครับนะ
ลูกศิษย์
เอาลูกศิษย์เหรอ อ่าเดี๋ยวดูนะผมถ่ายให้เห็นนะว่า ว่าด้านบนเป็นไงเดี๋ยวกดหัวใจให้หน่อย โอเค โอ้มองเห็นนะป่ะ อันนี้สีม่วงสีม่วงครับผม
เอาครับสีม่วงครับตัดแถวหน่อย
เดี๋ยวใคร เห็นแล้วกดส่งสติ๊กเกอร์ทักทายได้นะครับผมผมผมผ่าน canvas
แถวไม่เท่ากันเลยนะครับตอนนี้นะครับ
อ่ารวบรวมของอ่า ไอคอมเมนต์ โอ้โห
ย้ำนะครับขบวนพาเหรดนะครับ
กระบวนพาเหรด
นะเราดูที่ใบหน้าด้วยนะครับมองแค่ด้านนอกนะครับไปโชว์ให้คนอื่นเห็นนะครับแต่งตัวสวยยิ้มให้สวยด้วยนะครับ
อ่ะ อ่าฮะ อันนี้สีม่วงสีม่วงมองมันน้อยๆจังอะฮะ โทษนะพี่โทษนะ สีม่วงมองมันน้อยๆจังอะ
ดีนะครับ ทุกสีเลยนะครับ
อ่าลูกน้องโยเกิร์ตอยู่สี
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
สีเหลืองครับสักครู่หนึ่งคงจะเดินผ่านสีสุดท้ายแล้ว ตื่นตั้งแต่ ตื่นตั้งแต่ห้าทุ่มได้คืนไม่ได้นอนเลยสวัสดีครับ
ไม่ได้นอนก็เฝ้าเด็ก อดนอนไม่ได้
เอ่ออดนอนไม่ได้การครับมาปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับลองอ่าผมทิ้งไลฟ์สดทิ้งไว้ในคลาวด์นะครับผมลูกหลานใครกลับไปดูเองนะ มาแล้วดู
ได้ไหมเอ่ย
สีเหลือง ครับผม โทนสีขาวแล้วก็มาตั้งขบวนด้านล่างเนี่ย มาตั้งขบวนด้านล่างเอาเอาเอากระโปรงเขากระโปรงมีปัญหาคือกระโปรงยาว <laughs> ต้องมี
กำหนดระยะดีๆนะครับกำหนดระยะดีๆ
ต้อง ต้องมีคนจับกระโปรงให้ด้วย สีขาว อันนี้ดรัมเมเยอร์เป็นผู้ชายฮะเป็นผู้ชาย
รอก่อนครับรอก่อน
เป็นผู้ชายแล้วก็ อ๋อ เป็นผู้หญิงดรัมเมเยอร์ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ได้ โอเคแล้วมีแล้วมีอ่ามีนี่มีไฮไลท์ของสีสีเหลืองครับผมเป็น เป็นกระโปรงฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าต้องใช้ เป็นกระโปรงอ่ะขอบมันจะบานๆหน่อยอ่ะ นะเดี๋ยวกดหัวใจให้หน่อยนึงมันเป็นประมาณนี้ ลูกใครหลานใครดูเองนะเดี๋ยวผมเข้าใกล้ๆก็ได้อ้าวเข้าไม่ได้อีกเหรอ เดี๋ยวก็จะออกทางนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้นี่ไปก่อนนะ
เอาละครับผม
อ่ะเนี่ยดูกระโปรงผมเข้าไม่ได้แล้วติดกระโปรงเขานะครับ เขาต้องเดินทีละกว้างๆครับ โอเคอ่ะกดหัวใจให้นิดนึง โอ้โหกระโปรงบานเลยประมาณ แปดเก้าคนครับถือกระโปรง เป็นสีสันของสีเหลืองเขานะฮะ โอเคเนี่ยสีเหลืองผ่านไปคราวนี้ก็เป็น ก็เป็น ผู้เข้าร่วมสีเหลือง จัดทีมนะครับเดี๋ยวผมกลับกล้องนิดนึงนะ อ่ะสีเหลืองให้สีเหลืองไปก่อน ให้สีเหลืองไปก่อน อืม พอสิ้นสุดขบวนแป๊บนึงเดี๋ยวผม โอ้สีเหลืองเยอะไปหมดแล้วนี่หมดแล้วหมดแล้วสีเหลืองหมดแล้วโอเค สีเหลืองหมดแล้วนะครับ กลับกล้องหน่อย อ่าหมดแล้วครับสีเหลืองฮะตอนนี้ผม เดี๋ยวผมจบขึ้นลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวถ้าใครเห็นคลิปแล้วก็ยังไม่หมดเวลามาร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียนได้นะครับเขาบอกว่าให้ผู้ปกครองเข้ามาร่วมได้หมดเวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะครับผม จบไลฟ์แค่นี้นะครับ โอเคบ๊ายบาย